เพื่อนๆครับ เมื่อวานนี้คณะกรรมการโรคติดต่อแห่งชาติได้มีการประชุมปรับแผนการฉีดวัคซีนให้กับพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พวกเราทุกคนนี่นะครับจำเป็นต้องฟังต้องติดตามเรื่องนี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ เพราะว่าทราบว่ามีการ ยกเลิกการฉีดวัคซีนซิโนแวคเข็มที่สองสำหรับคนที่ฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วนะครับ ก็ให้ใช้เข็มที่สองเนี่ยเป็นแอสตราเซเนกาไปเลย ถือว่าเป็นข่าวที่พวกเราต้องติดตามกันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ และโชคดีมากๆที่มีคุณหมอวีนะครับ ดรวีรพันธ์นะครับ ท่านได้กรุณาสรุปรายละเอียดในเรื่องนี้ไว้ว่าเมื่อวานนี้มีการประชุม สี่ ประเด็นด้วยกันมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปฟังพร้อมๆกันครับ
เมื่อวานนี้นะครับเพื่อนๆก็มีการยกเลิกการใช้ซิโนแวคสองเข็มนะเมื่อวานกรรมการคณะกรรมการติดโรคติดต่อแห่งชาตินะครับมีมตินะให้ปรับสูตรวัคซีนใหม่ใครที่เคยฉีดวัคซีนตัวซิโนแวคไปแล้วนะครับก็ให้ฉีดเข็มที่หนึ่งไปแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเข็มที่สองเนี่ยให้ฉีดเป็นแอสตราเซเนกาทันทีผมสรุปให้เพื่อนๆฟังสี่ข้อเอาง่ายๆอย่างนี้นะครับข้อที่หนึ่งนะครับเห็นชอบการฉีดวัคซีน Covid สิบเก้า สลับชนิดกันนะครับโดยเข็มที่หนึ่งให้เป็นซิโนแวคเข็มที่สองเป็นแอสตราเซเนกาโดยมีระยะห่าง สามถึงสี่ สัปดาห์นะครับเรื่องที่สองคือที่ประชุมรับทราบการฉีดวัคซีนแบบ booster นะครับนะ booster dose โดยให้วัคซีนเข็มที่สามเนี่ยห่างจากเข็มที่สองในระยะ สามถึงสี่ สัปดาห์ขึ้นไปนะโดยบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่ได้รับวัคซีนครบสองเข็มเกินสี่สัปดาห์แล้วนะก็ให้ดำเนินการ boost นะได้ทันทีเลยนะครับโดยก็คงจะเป็นการฉีด boost ถ้าในปัจจุบันจะฉีดเลยเนี่ยก็จะเป็น แอสตราเซเนกา นะครับแต่ถ้าในอนาคตนะก็อาจจะมี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เข้ามาซึ่งเมื่อวานเนี่ยจริงๆก็มีข่าวดีอยู่ข่าวหนึ่งซึ่งมีโรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งนะครับซึ่งไปโคกับหน่วยงานของรัฐนะอันนี้ทราบข่าวจากข่าวทั่วๆไปนะครับโดยจริงๆเนี่ยก็แหล่งข่าวก็น่าเชื่อถือแหละเพราะเป็นข่าวจากอาจารย์อำนาจนะครับซึ่งท่านก็เคยเป็นเลขาหรือท่านเป็นนายกแพทยสภามาก่อนนะครับเพราะฉะนั้นเชื่อว่าข่าวนี้น่าเชื่อถือได้พอสมควรนะครับก็จะมีการนำวัคซีนเข้ามาใช้ในบ้านเราในเดือนนี้นะครับก็ดีเลยถ้าเอาเข้ามาได้นะถ้าเป็นโดยเฉพาะถ้าเป็น เอ็ม อาร์ เอ็น เอ ได้ยิ่งดีใหญ่หรืออีกตัวหนึ่งก็คือตัว Novavax นะครับซึ่งเป็นโปรตีน subunit นะซึ่งตัวนี้ยังไม่ได้มีใช้ในบ้านเราข้อที่สามที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบแนวทางในการใช้ชุดตรวจแบบ Rapid นะ Antigen Test นะครับในสถานพยาบาลลดการไปรอคิวนานจากการตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ นะครับซึ่งใช้เวลานานโดยชุดตรวจ Rapid Antigen Test ที่นำมาใช้นั้นต้องผ่านการรับรองและขึ้นทะเบียนกับอย.ก่อนนะครับและเรื่องที่สี่ก็คือเริ่มมี Home และ Community Isolation นะครับเพราะฉะนั้นการวิธีการที่เราจะแก้ปัญหานี้ได้ก็อาจจะต้องมีการนำเข้าวัคซีนนะให้เร็วขึ้นนะอย่างที่ทุกๆคนหลายๆคนเนี่ยกำลังเรียกร้องอยู่นะครับว่าให้นำเข้ามาให้เร็วที่สุดนะถ้ามีช่องทางอะไรที่เอาเข้ามาได้ก็ขอให้เอาเข้ามานะครับก็ฝากผู้เกี่ยวข้องด้วยนะครับ